สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับมาแนะนำการเก็บพระนะครับ ใน กล่องกันกลิ้งนะครับ อันนี้เขาเรียกว่ากล่องกันกลิ้งนะครับ ก็คือ ใส่พระไปแล้วเนี่ยเขย่ายังไงพระก็จะไม่ไม่ขยื่นนะครับ ไม่กลิ้งไม่ขยื่นไปไหนนะครับ <coughs> อ่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับว่าก่อนที่เราจะใส่พระเข้าไปในกล่องกันกลิ้งเนี่ยเราต้องทำยังไง อยู่ดีเราจะใส่ไปเลยไม่ได้นะครับ เราต้องมี เทคนิคดีๆนะครับ เพื่อไม่ให้พระเรา เกิดการชำรุด เกิดการเสียหายหรือว่าสึกหรอไปนะครับ ก่อนที่ เราจะใส่ไปในกล่องกันกลิ้งแบบนี้นะครับ เราควรที่จะเลี่ยมก่อนนะครับ เราควรที่จะเลี่ยมเพราะว่ากล่องกันกลิ้งเนี่ย มันจะเป็นฟองน้ำครับ จะเป็นฟองน้ำทั้งสองด้าน ก็คือตัวด้านบน กับด้านล่างเนี่ยจะล็อกพระไว้เลยครับ คือจะบีบ จะบีบพระไว้เลย จะไม่ให้พระเนี่ยขยื่นไปไหนเด็ดขาด เพราะฉะนั้น ถ้าเราไม่เลี่ยมเนี่ย ส่วนที่ไปสัมผัสกับกล่องเนี่ยก็คือด้านหน้า กับด้านหลัง โดยเฉพาะพระที่ ที่เป็นแบบนี้ครับ ที่เป็นรูปหล่อหรือว่าเป็นเหรียญก็แล้วแต่ที่มีการรมดำหรือว่า ลมอะไรเนี่ยเป็นกระไหลหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย <coughs> ก็อาจจะเสียหายหรือว่า ลอกได้นะครับ ตรงที่รมดำมานะครับ เพราะฉะนั้นการที่ใส่กล่องแบบนี้ เราควรที่จะเลี่ยมเลี่ยมกันน้ำแบบนี้ไว้ก่อนนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าเลี่ยมแล้วราคาตกไม่เกี่ยวนะครับ ไม่มี ไม่มีหนังสือหรือว่าไม่มีตำราเล่มไหนสอนไว้นะครับ ว่าเลี่ยมแล้วราคาจะตกนะครับ ไม่มีนะครับ ถ้าใครมาสวดก็แสดงว่า เขาเล่นพระไม่เป็นนะครับ พระสวยๆดูง่ายๆเนี่ยดูแป๊บเดียวก็รู้ครับ ดูแป๊บเดียวก็รู้ยิ่งอยู่ในเลี่ยมด้วยและยิ่งสวยๆด้วยราคาก็ยิ่งขึ้นด้วยซ้ำครับ เพราะว่าเขาบางคนนี่เลี่ยมพลาสติกไว้นะครับ เคยเห็นไหมครับ ผมว่าทุกคนน่าจะเคยเห็นก็คือเลี่ยมเก็บสภาพผิวนะครับ น่าจะเคยได้ยินกันนะครับ ก็คือเลี่ยมเป็นพลาสติกหมดเลย แต่ว่าไม่ไม่มีห่วงนะครับ ไม่มีห่วง แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู ส่วนใหญ่พวกเซียนใหญ่ๆเขาจะเลี่ยมเก็บสภาพผิวกันแบบนั้นนะครับ ถ้า ไม่เลี่ยมเนี่ยก็จะอย่างที่ผมบอกนะครับ ก็คือจะเป็นการเลี่ยมลักษณะแบบนี้นะครับ แต่ว่าห่วงไม่มีนะครับ ก็จะเป็นแบบเรียบๆไปเลย ก็คือถ้าเกิดเขาจะนำไป ขึ้นคอหรือไปบูชาเนี่ย เขาก็จะ เอาทองเนี่ยมาใส่หรือว่าเงินก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ เอามาจับตรงนี้นะครับ เอามาจับขึ้นไป แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ถ้าแกะออกมาก็ห่วงก็จะไม่มีนะครับ ก็จะไม่มีห่วงแบบนี้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราเก็บในกล่องกันกลิ้งนะครับ เราควรที่จะ เลี่ยมก่อนนะครับ นี่แบบนี้นะครับ ถ้าแบบนี้ถ้าเกิดเราใส่เข้าไปในกล่องแบบนั้นนะครับ ตรง ด้านบนหรือว่าที่สัมผัสกับผ้านะครับ ก็จะโดน เสียดสีแล้วอาจจะถลอกได้นะครับ <coughs> อันนี้ยิ่ง ราคาตกเลยครับ ราคาตกไปกันใหญ่เลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรา ไม่ไม่เลี่ยม แล้วเราอยากเก็บก็คือเก็บแบบ ไม่มีอะไรมาสัมผัสหรือว่ามากดพระนะครับ อย่างเช่นกล่องพลาสติก หรือว่าวางไว้ในตู้เซฟ หากล่องมันจะมีกล่องอีกแบบหนึ่งนะครับ ผมไม่ได้หยิบมาให้ดู ก็คือเป็นกล่องกำมะหยี่เหมือนกัน แต่ว่า ไม่ไม่มีฟองน้ำมากดหน้าพระแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นช่องเป็นช่อง แบบนั้นก็ใส่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราหยิบขึ้นมาบ่อยๆอย่างเงี้ย เราหยิบขึ้นมาดู วันไหนเรา อารมณ์ดีๆเราอยากหยิบพระขึ้นมาดูเงี้ย มันก็มีการหยิบขึ้นมา หยิบขึ้นมาก็จะทำให้พระเคลื่อนได้ ขยื่น และส่วนที่ไปอยู่ที่พื้นเนี่ย ส่วนหลังของพระที่ไปแตะที่พื้นเนี่ย ก็จะขยื่นไปขยื่นมาทำให้พระเนี่ยเกิดการสึกได้หรือว่าลมดำหรือว่าเป็นกระไหลเนี่ยเกิดการชำรุดได้นะครับ เพราะฉะนั้นทางที่ดีเนี่ยเราเลี่ยมไว้ดีกว่า เราจะเลี่ยมพร้อมใช้หรือว่าเราจะเลี่ยมเก็บสภาพโดยไม่ต้องมีห่วงด้านบนแบบนี้ก็ได้นะครับ เรา วันไหนเราอยากจะเลี่ยมองค์องค์นั้นเอาไว้ใช้ สมมติว่าเราเลี่ยมเก็บสภาพไว้นะครับ เราอยากเอาองค์เนี้ย มาบูชา เราก็เอาไป ไปจับเงินเอาเงินมาจับเอาทองมาจับแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วเราก็ ใช้ได้บูชาได้นะครับ อันนี้ก็เป็น เทคนิคดีๆนะครับ ไม่ต้องไปกลัวนะครับว่าเลี่ยมแล้วจะราคาตกไม่เกี่ยวนะครับ ไม่เกี่ยวเซียนใหญ่ๆเขาเลี่ยมเก็บสภาพเก็บใส่ตู้เซฟกันทั้งนั้นนะครับ ส่วนใหญ่จะเลี่ยมกันทั้งนั้นนะครับ ไม่มีใครไม่เลี่ยมนะครับ ส่วนใหญ่ที่จะไม่เลี่ยมก็จะมีแบบเป็นกล่องเดิมอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบนั้น ส่วนใหญ่พระที่เขาได้มาเขาก็จะเลี่ยมกันเลยนะครับ เลี่ยมเก็บสภาพ ครับ ส่วนใหญ่ก็จะพระสวยๆนะครับ อยู่ในกล่องแบบนี้ นี่มันก็จะอยู่อย่างนี้นะครับ จะอยู่อย่างนี้แล้วก็ปิดไปเลย พระก็จะ ไม่ขยื่นนะครับเขย่าอย่างไงก็ไม่ขยื่นนะครับ ก็ยังอยู่ในสภาพเดิมนะครับ จะไม่กิ้งไปไหนเนี่ยครับ แบบนี้แล้วก็ใส่กล่องใส่ตู้เซฟไปเลยครับ แล้วก็แปะไว้ว่า เรา เป็นรุ่นอะไรเช่ามาเท่าไหร่อะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ แปะไว้ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับเอามาฝากกันสำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่ไม่ใช่เป็น ไม่ใช่เป็นสายที่เช่าเพื่อเอาไปขายครับคือเช่าเอาไปเก็บเพราะว่าบางทีบางคนก็ไม่รู้นะครับการเก็บพระเครื่อง ที่ไม่ให้ราคาตกหรือว่าให้คงสภาพอยู่ที่เดิม นะครับ แล้วก็พระอีกอย่างหนึ่งนะครับก็พยายามอย่าตากแดดนะครับ อย่าตากแดดอย่าโดนลมอะไรพวกนี้ครับอย่าโดนความชื้น ตัวดีเลยครับความชื้นเนี่ย ถ้าเป็นพระทองเหลืองทองแดงนี่เดี๋ยวสนิมขึ้นแน่ๆครับเก็บใส่ตู้เซฟไปเลยครับ ขอให้ที่เก็บในที่นั้นเนี่ย เป็น เป็นบรรยากาศที่แห้งที่สุดนะครับแห้งที่สุด นะครับ อย่าโดนความชื้นเด็ดขาด มีตู้เซฟได้ใส่ตู้เซฟ ถ้าเป็นกล่องพลาสติกก็ เคยเห็นไหมครับกล่องพลาสติกที่มันเป็นช่องๆอันนั้นผม ผมไม่ผมไม่แนะนำนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราใส่แบบนั้นแล้วก็ ไม่เลี่ยมด้วยเนี่ย ยิ่งไปโดนพลาสติกเนี่ยยิ่งไปกันใหญ่เลยครับ กระแทกไปกระแทกมานะครับแล้วความชื้นก็สามารถเข้าได้มันก็จะเป็นไอน้ำนะครับสามารถเข้าไปในนั้นได้ทำให้พระเราเสียหายได้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเก็บเก็บแบบนี้ดีกว่าครับ เป็นกล่อง กันกิ้งแบบนี้ดีกว่านะครับ แล้วก็เก็บใส่ตู้เซฟหรือว่าเก็บไว้ข้างนอกอย่างนี้ก็ใส่ใช้ได้เหมือนกันครับ โอเคครับครั้งต่อไปมี ทริคอะไรมาแนะนำกันอีกก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ